ครับ รอบนี้มาเบิ้งเบอร์ที่2นะครับ097 Yellow นะครับ
Wow.
เบอร์นี้มันดียังไงพี่เพชรเนี่ยที่มักเนี่ยที่ว่าดีของบริษัทอันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่มาทดลองครับ
ดี ดอกมันจะออกมาดกดี
อ๋อดกดีเนาะครับ
ดกดีแล้วก็ต้านทานโรคได้ดีนำ
ครับความสม่ำเสมอเนาะ
ดกดี ความสูงก็ใส่ได้
อ๋อครับ
ความสูงก็ประมาณใส่ได้
ถือว่าใส่ได้เลยเนาะ
ครับ
ทนโรคพร้อมเนาะตัวนี้
ทนโรคพร้อม
ปลูกนาฝนเต็มๆเนาะ
ได้เลยครับ
ได้เลยเนาะอันนี้
ปลูกที่เก่าก็ยังได้เลย
ใช่
ครับ
เพราะช่วงไงเพราะปกติแล้วเนี่ยดาวเรืองอะช่วงหน้าฝนมันจะแพงเนาะ
ครับ
ช่วงเนี้ยช่วงหน้าฝนหน้าแล้งเนาะหน้าร้อนๆเนาะ
ครับ
แสดงว่าพวกเนี้ยสำหรับหน้าฝนเนี่ยคือถือว่าผ่านเลยเนาะ
เมษา
ครับ ครับ
พฤษภา
ครับ
มิถุนากรกฎาสิงหา
ครับอ๋อ
4 เดือน
ครับ ถือว่าผ่านเนาะถือว่ามากมากแล้วแต่ความสม่ำเสมอต้นมันดีนะ
ราคาผ่าน ครับ ตัวนี้สม่ำเสมอดี
ครับ มากสุดเนี่ยมากสุดนี่เบอร์ใดนะ
คือเบอร์นี่นะ
เบอร์นี่นะ
<laughs>